แจ็คสันอำลาสิงห์ลุ้นทดแทนจุดเปลี่ยนแดนหน้าหรือโอกาสทองในการสร้างตำนานท่ามกลางข่าวลือการขยับตัวในแนวรุกของเชลซีทั้งการคว้ากองหน้าคนใหม่และความเปลี่ยนแปลงในยุคของเอนโซมาเรสกาชื่อของนิโคลัสแจ็คสันกลับถูกกล่าวถึงในมุมที่แตกต่างกันเขากลายเป็นคนที่อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกหลักในฤดูกาลหน้าและข่าวเรื่องของการย้ายทีมก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแต่หากมองในแนวลึกมันไม่ใช่แค่เรื่องจะขายหรือไม่แต่คำถามที่จริงจังมากกว่าเดิมคือเชลซีจะได้หรือเสียอะไรถ้าเลือกหรือปล่อยแจ็คสันไปจากทีมข้อดีเมื่อปลดล็อกพื้นที่ด้านหน้าปลดพื้นที่ในการทดลองเปลี่ยนจากการรอเป็นการเลือกแจ็คสันไม่ใช่นักเตะที่ไร้ฝีเท้าเขาเร็วเขาขยันเขาไม่กลัวที่จะดวลตัวต่อตัวแต่สิ่งที่ยังขาดหายไปก็คือคุณภาพเฉียบขาดในจังหวะจบ และแม้จะมีเวลาให้ลงเล่นตลอดฤดูกาลก่อนแต่ความนิ่งความคมและการตัดสินใจยังไม่พัฒนาเท่าที่ควรการปล่อยเขาไปจึงเป็นสัญญาณที่บ่งชัดได้ว่าเชลซีเลิกทดลองและพร้อมจะหากองหน้าที่ใช่เลยทันทีแทนที่จะเสียเสี่ยงรอให้ของดิบสุกเองโดยไม่รู้จะใช้เวลากี่ปีซึ่งตอนนี้เชลซีเซ็นเลียมดีแลปมาแล้ว ลดความสับสนในเกมรุกฤดูกาลก่อนการยืนตำแหน่งของแจ็คสันมีหลายครั้งที่ดูขัดกับจังหวะของเกมเขามักจะหลุดตำแหน่งจากศูนย์หน้ามาอยู่ริมเส้นหรือหุบเข้ามาช้าเกินไปในจังหวะที่บอลเปิดมาซึ่งทำให้แผนการเล่นเนี่ยขาดความต่อเนื่องหากทีมต้องการเกมรุกที่แม่นยำมีจังหวะและใช้โอกาสให้คุ้มเนี่ยแจ็คสันอาจจะไม่ใช่จิ๊กซอว์ที่พอดีกับภาพใหม่ในนี้ มูลค่าที่อาจตกในไม่ช้าตอนนี้ยังพอขายได้แม้แจ็คสันจะยิงได้ สิบเจ็ด ประตูรวมทุกรายการแต่ก็มีเกมที่เขาพลาดแบบน่าหงุดหงิดหลายครั้งถ้าทีมอื่นยังมองเห็นภาพรวมที่ดีเชลซีควรตัดสินใจให้รวดเร็วก่อนที่ฤดูกาลหน้าถ้าเขายังไม่ดีขึ้นราคาอาจจะตกวูบและอาจจะกลายเป็นภาระมากกว่าทรัพย์สินปล่อยตอนนี้อาจเจ็บนิดเดียวแต่ถ้าปล่อยช้าอาจจะเสียโอกาสและเงินก้อนใหญ่ก็ได้ ลดแรงกดดันจากแฟนบอลหยุดความคาดหวังซ้ำซากแฟนบอลเชลซีหลายคนเริ่มไม่แน่ใจว่ารักหรือเหนื่อยกับแจ็คสันดีเพราะเขาคือกองหน้าที่ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะยิงเข้าไหมหรือยิงแป๊กในจังหวะนั้นๆ ความไม่แน่นอนนี้อาจจะกลายเป็นแรงกดดันที่สะสมขึ้นเรื่อยๆทั้งกับตัวเขาเองและความเชื่อมั่นของแฟนบอลต่อทีมการปล่อยเขาออกไปจึงจะช่วยให้ปลดล็อกอารมณ์สะสมและสร้างความชัดเจนว่าเชลซีจะเอาจริงกับการล่าประตูไม่ใช่การลุ้นดวง ส่วนข้อเสียเมื่อเสียเพชรดิบก่อนขัดเกลาเนี่ยก็คือศักยภาพบางอย่างที่ยังไม่ถูกปลุกแม้แจ็คสันจะมีปัญหาเรื่องจบสกอร์แต่เขาไม่เคยหยุดความพยายามเขาไล่บอลเขาวิ่งทำทางเขาลากบอลจากริมเส้นขึ้นมาสร้างจังหวะให้กับตัวเองเขาแสดงให้เห็นถึงความกระหายของนักเตะที่อยากจะสำเร็จบางทีสิ่งที่เขาอาจต้องการเนี่ยอาจไม่ใช่การถูกขายแต่อาจจะเป็นการถูกชี้ทางให้ถูกต้อง โปรไฟล์ที่หาไม่ได้แทบในตลาดแจ็คสันคือนักเตะที่สูงแข็งเร็ววิ่งทะลุลายกองหลังได้มีพลังในช่วงสิบเมตรแรกที่จัดจ้านในตลาดปัจจุบันเนี่ยนักเตะแบบนี้เนี่ย แทบจะไม่มีหรือถ้ามีราคาก็สูงเกินเหตุและแม้จะไม่ใช่เพชรเม็ดงามตอนนี้แต่โอกาสที่จะเปล่งประกายในอีกหนึ่งหรือสองปีข้างหน้าก็ยังเปิดอยู่ถ้าเชลซีขายวันนี้เนี่ยวันข้างหน้าอาจจะต้องตามหานักเตะแบบเดียวกันกลับมาอีกก็ได้ หากย้ายแล้วพีคจะเป็นชื่อหนึ่งที่เจ็บอีกชื่อ แฟนบอลยังไม่เจ็บหายจากเควินเดอบรอยน์หรือซาร่าและถ้าแจ็คสันย้ายไป แล้วกลายเป็นเครื่องจักรยิงประตูได้ สมมุติในลาลิก้าหรือแม้แต่เวทียุโรปอื่น ชื่อของเขาเนี่ยอาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งชื่อที่เป็นบาดแผลที่ตามหลอกหลอนในความทรงจำของแฟนบอลเชลซี อย่าลืมว่าเขาเพิ่ง ยี่สิบสาม ปี และเพิ่งเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นปีที่สอง สิงห์ควรเดินหน้าหรือปล่อยถอยหลังอีกก้าวคำถามสำคัญคือวันนี้ของแจ็คสันเนี่ยก็คือวันสุดท้ายของโอกาสแล้วหรือยัง ถ้าตอนนี้ยังมีศรัทธาในศักยภาพ ถ้ายังเห็นเขาเป็นคนที่มีคุณค่าในระบบระยะยาว เชลซีอาจจะควรเก็บเขาไว้ แล้วให้เวลาอีกฤดูกาลพิสูจน์ตัวเอง แต่หากสโมสรตัดสินใจชัดเจนแล้วว่าระบบใหม่ตอนนี้ ต้องการกองหน้าที่จบคม การปล่อยเขาไปก็อาจจะเป็นการเลือกที่เด็ดขาดและจำเป็น พรสวรรค์ของแจ็คสันไม่เคยถูกตั้งคำถาม สิ่งที่ยังไม่ชัดเจนก็คือเขาจะเป็นเพชรแท้หรือเพียงแค่หินที่สะท้อนแสง ทุกการย้ายออกไม่ได้มีแค่ตัวเลขที่น่ากลัว แต่มันคือการเสี่ยงเสียที่อาจจะกลายเป็นตำนาน ถ้าจะจากกันวันนี้ก็ขอให้จากกันอย่างเข้าใจ เพราะแจ็คสันอาจจะยังไม่ใช่คำตอบของเชลซีในตอนนี้ แต่ถ้าเขาอาจจะเป็นคำถามที่โลกฟุตบอลต้องการตอบในวันข้างหน้าก็ได้ นี่คือนิโคลัสแจ็คสัน